สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะแม่หมีกีตาร์กับหนูคริสลินก็จะมาแกะกล่องสุ่มกันอีกแล้ว แต่วันนี้กล่องสุ่มที่เราจะมาแกะเป็นกระเป๋า ใช้งานได้ไม่ได้น่ารักอย่างเดียวนะคะ มีประโยชน์ด้วยเพราะเราจะเอาไว้ใส่ของเนาะ วันนี้เราอะได้ นี่ Baby Tree ว้าว เราได้ Baby Tree Good Luck Bag ค่ะ เป็นกระเป๋านำโชคนะคะ มาสองกล่อง เราจะเอากันคนละกล่องนะคะ หนูคริสลิน แล้วก็จะมาแกะอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะ นี่ ดูเมียนะคะ เป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะ cross body bag นะ โอเค เรามาเริ่มจากอันนี้กันก่อนดีกว่านะคะ Good Luck Bag กล่องนำโชค
เหมือนไหมคะกระเป๋าหนู
ค่ะ แต่อันนี้เราแกะอันนี้ก่อนลูก อย่าเพิ่ง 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 อ่ะ เราต้องมาแบ่งกันละค่ะ สองกล่องนี้นะคะ ซื้อจากที่จีนนะคะ มาช็อปละ1กล่อง ไปทั้งหมด2ช็อปนะคะ ได้มาช็อปละ1กล่อง โอเค เรามาเป่ายิงฉุบกันดีไหมคะ หนูคริสลิน ใครชนะได้กล่องซ้าย คนแพ้ได้กล่องขวาดีไหมคะ เราจะได้ไม่ต้องแย่งกัน มา
ยา
one two three
ชี ชี ยา
one อะไรอ่ะทำไง อ่ะ ยายียาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยา ยายาไป ชุบ
ยายียาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
กระเป๋า ชุบ
อ้าวมามีแพ้ลูก หนูได้กล่องนี้ไปค่ะ มามีได้กล่องนี้ โอเค เรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ทุกกล่องมีหน้าตาเหมือนกันหมดเลย เพียงแต่คนละสีนะ นี่นะคะ นี่มีทั้งหมด8สีกับ1ตัวที่เป็นสี secret นะคะ หนูคริสตินอยากได้สีอะไรคะดูแล้วเลือกหน่อย
อยากได้สีชมพูค่ะ
ไหน นี่เหรอ ชมพูไหน มีชมพูเข้มกับชมพูอ่อน
เอาชมพูเข้ม
Dark Pink เหรอคะ โอ้กล้องไม่ชัดซะแล้ว โอเค หนูคริสตินอยากได้สีชมพูเข้มนะคะ มามี่อยากได้สี ว้าว อ๋อ มีสีแดง ชมพูเข้ม ชมพูอ่อน เดี๋ยวกันนะคะ งง สับสน นี่นะ มันจะมีตัวนี้นะคะ เป็นสีแดงใช่ปะ ชมพูเข้ม ชมพูอ่อน แล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สีบานเย็นเหรอ ก็ไม่ชัดอีกอะ <laughs> โอเค เป็นสีบานเย็นใช่ไหม โอเค หม่ามีอยากได้ สีฟ้าละกันค่ะ เพราะว่าหม่ามีเกิดวันศุกร์ ก็เลยอยากได้สีฟ้า หนูคริสลินอยากได้สีชมพูเนาะ เรามาแกะพร้อมกันดีไหมคะ โอเค one two three let's go
เกะตรงไหนเกะตรงนี้ก่อน
อ๋อ หม่ามีขอโทษค่ะ หม่ามีลืมไปว่าลูกแกะเองไม่ได้เนาะ หม่ามีจะเริ่มจากตรงนี้ให้นะคะ น้องต้องน่ารักมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะเอาไปใส่ของกันดีไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่อะไรดีนะ เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะคะว่าน้องจะน่ารักขนาดไหน เป็นกล่องนำโชค เป็นถุงเงินนะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาไปใส่เงินกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
งั้นหนูคิดเรียนทำงานได้หรือยังคะ หาเงินให้หม่ามีได้หรือยัง
ใช่
ได้แล้วเหรอ
ย่าเดี๋ยวยังไม่ได้กวาดบ้านเลย
<laughs> ใช่ ต้องกวาดบ้านแลกเงินนะคะ กวาดบ้านถูบ้านแลกเงิน แล้วเนี่ยหม่ามีให้กล่องสุ่มหนูคริสตินอีก หนูคริสตินต้องตั้งใจทำงานบ้านเพิ่มเลยนะคะ รู้ไหม มาจ่ายค่ากล่องสุ่มให้หม่ามีเลยนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคค่ะ ของหนูได้แล้ว
แกะเลย แม่จุดเป็นสีแดงค่ะ
โอ้
อย่าเพิ่งเห็นการนะ
ถุงสีแดงสวยจัง
การเป็นสีชมพู
<laughs> หนูกินลีนเห็นการ์ดแล้วว่าโหทำเอาหม่ามีไม่ตื่นเต้นด้วยเลยอะ ว่าทำไมหนูแอบดูการ์ดตัวเองอะ
หนูไม่ใช่เลยหนูให้ดูที่ใส่สีชมพูไหน แต่หนูไม่มีลานะคะแกะเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แกะเลยค่ะ โอเค นี่ข้างในเป็นห่อแดงๆแบบนี้นะคะ เหมือนจะมีกลิ่นเนาะ แบบนี้ได้กลิ่นหอมลอยออกมาเลยอะ
หนูได้ของ
อุ้ยจริงด้วยค่ะ มีกลิ่นหอม ใช่ค่ะ กลิ่นหอม กลิ่นหอม โอเค one two three เราแกะพร้อมกัน เจอยัง เจอรอยฉีกนะคะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ซะหน่อย แล้วมันต้องมีรอยฉีกๆก่อนนะคะ ในแบบเนี้ย เห็นไหม อยู่ทางฝั่งไหน นี่ อยู่ทางฝั่งนี้ค่ะลูก รอยฉีกๆมา one two three แกะเบาๆนะคะ เบาๆ เบาๆ พอแล้ว นิดเดียวพอแล้ว ว้าว หมามีได้สีแดง อุ้ย คิรินได้สีฟ้าที่หมามีอยากได้อ่ะ เพราะหมามีได้น้องสีแดง
อุ้ย
หมามีได้สีแดงอ่ะ แลกกันไหม <laughs> แม่ลูกคู่นี้ได้อะไรมาก็แลกกัน สรุป มีค่าเท่าเดิม อุ้ย โอเค เรามาดูกันดีกว่านะคะ
จะมาดู
detail มันไม่เหมือนกันน่ะ โอเค เรามาดู detail น้องกันค่ะ
สลับการกัน
นี่นะคะ ตัวสีฟ้าที่หมามีได้อ่ะ เขาจะเป็นโบอย่างเงี้ยตะมุตะมิอย่างงี้
มันไม่สลับการกันใช่ไหม
ค่ะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราสลับกันที่หลัง หมามีแนะนำก่อนนะคะ นี่นะคะ น้องเป็นโบอย่างนี้ ตากลิ้งได้แบบนี้นะคะ เป็นตากลิ้ง น่ารักเนาะ นุ่มๆเลยสายห้อยลูกปัดนะคะ น่ารัก แล้วก็นี่
มามีห้องหนูรั่วตาคุณเต็มด้วยเห็นไหม
กล้องไม่ชัด
เห็นไหมตาคุณเต็มด้วย
กล้องไม่ชัด แป๊บนึง โอเคชัดละ
มามีตาหนูคุณเต็มด้วย
ค่ะ ของคริสตินก็เป็นตากลิ้งเหมือนกันนะคะ นี่นะ detail ของหนูคริสตินก็จะเป็นโบอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นกระเป๋าเหมือนกันค่ะ ข้างในเหมือนกันเลย ต่างกันที่แบบว่า ต่างกันที่accessory เครื่องหัวนิดนึงนะคะ เป็นกิ๊บโบกับเป็นโบข้างหน้าเลยแบบนี้ โอเค อีกตัวหนึ่งที่ อยาก introduce มากๆ คือจริงๆแบบนี้อ่ะ ตั้งใจซื้อตัวนี้มาเพื่อสะพายเลยนะคะ เพราะว่าแบบนี้เห็นแล้วถูกใจค่ะ น้องสวยมากเลย
มามี
นี่
มันมีรูปหิมะด้วยนะ
นี่ค่ะ น้องดูเมียนะคะ
มามีค่ะ
ค่ะลูก น้องมีทั้งหมด4สีนะคะ นี่นะ ชมพูเขียวเหลืองฟ้า แล้วก็มี1สีที่เป็นสีรุ้งๆ เป็น secret หม่ามีอยากได้ secret คิรินอยากได้อันไหนคะ
เลือกได้ที่แค่
secret เหมือนกันเนาะ โอเค งั้นเรามาแกะกันดีไหมคะ นี่ เราจะห้อยใบนี้ไปฮ่องกงด้วยกันดีไหม
ดีค่ะ ให้หนูให้อันนี้นะ
<laughs>
แล้วมามีถืออันนี้ให้สองอันนะ
โอ้มันมีต้องถือ2อันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูไม่แต่หนูไม่มีมือจับมามี
โอ้โห จ้ะ ทำไมต้องจับหม่ามีอ่ะ
หนูจับแขนไหน
จ้ะ โอเคหม่ามีแกะละ ปึ๊บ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 
ปึ๊บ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 
โอเค ว้าว เห็นการ์ดแล้ว แต่หม่ามีรีบเขี่ยการ์ดทิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น ว้าว ข้างหลังมีรูและเห็นสีแล้ว แต่เป็นสีที่ถูกใจอยากได้แน่นอน
จริง
สีชมพู <laughs> ไม่ได้สีรุ้งนะ ได้สีชมพูดูสิ ดู เดี๋ยวจะหาว่า ไอ้นี่ เห็นปะ เห็นปะ เห็นในรูเนี่ย เนี่ยมันเป็นสีชมพู
หนูได้อยากได้
แต่สีชมพูเราก็อยากได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะเราสองคนแม่ลูกชอบสีชมพูกันเนาะ
ใช
โอ่เค งั้นเราไปดูหน้าตาน้องข้างในกันเถอะว่าน้องจะหวานแหววขนาดไหน
แล้วตามกินได้ของเรียนหรือเปล่า
ดูเมียไม่ได้ค่ะลูก เขาเป็นตาสวยๆอยู่แล้ว ว้าว โอ้ย สวยมากเลยลูกกระตาน้อง เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตาน้องเป็นตาหัวใจ นี่อย่างนี้เลย โอ้ย
แล้วพี่ข้าอยู่ไหนอ่ะ
น้องคือหน้าตาน่ารัก น่ารักจริงๆเลยอ่ะ
พี่ข้าอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ผิดหวัง ไม่เสียใจเลย
พี่ข้าอยู่ไหน
อะไรคะ
พี่ข้าอยู่ไหนคะ
นี่นะคะ เขาก็แถมสายนี้มาให้เป็นสายไข่มุกน่ารักมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยอะค่ะ
สวยมากลูก แล้วก็ตรงนี้นะคะมีห้อย
มันเหมือนใช่คอเลยอะ มันไม่ค่ะกุจี้เธอเลย
ค่ะลูก นี่เป็นกระเป๋าทรงแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นช่องเดียวโล่งๆ โอ้ยแล้วสายห้อยเป็นสายมุกน่ารักมาก โอเค ใจละลายไปหมดเลย โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ กระเป๋า Baby Tree นะคะ Good Luck Bag กับนี่นะคะ Cross Body Bag ของอันนี้นะคะดูเมียน่ารักมาก โอเค ใครอยากได้ไปตำเลยนะคะ มาหนูคริสตินบ๊ายบายกันดีกว่าค่ะ มา ยืนดียืนดีๆ โอ้ยลืมโชว์เลยเนี่ย ใส่เสื้อคู่กันด้วยนะ เห็นไหมเสื้อน้องหมี โอเคค่ะ บ๊ายบาย
แล้วใส่กางเกงไม่ปวดฉี่กันเลย
<laughs>